ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับจะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ เมื่อภัยนี้มา ยากที่จะรอด โรคระบาดหนักขึ้นทุกวัน สิ่งเดียวที่ต้องทำคือเตรียมตัว เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้ฟัง ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เราต้องยอมรับว่า ทุกสิ่งในจักรวาลนั้น มีความเป็นไปได้ และมีความเป็นตัวของมันเอง และวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง และแม่นยำเสมอไป วิทยาศาสตร์อาจจะพิสูจน์หลายสิ่งรอบตัวของเราได้ แต่วิทยาศาสตร์อาจจะไม่สามารถอธิบายได้ทุกๆเรื่อง รวมถึงเรื่องของจิตวิญญาณ มนุษย์ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งเดียว ที่อยู่ในจักรวาลนี้ และยังมีอีกหลายเรื่องราว ที่มนุษย์อย่างเราๆอาจยังไม่รู้ ดังนั้น บางสิ่งที่เราอาจมองว่าเหนือธรรมชาตินั้นที่จริงแล้ว ไม่มีอะไรที่เหนือธรรมชาติสำหรับจักรวาลนี้ ทุกๆอย่างมีเหตุและผลด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นอยากให้ท่านทั้งหลายใช้วิจารณญาณในการรับฟังให้ดี เพื่อจะได้ไม่ถูกหาว่างมงาย และขอให้ทุกท่านใช้ปัญญาในการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ อนันทะ ดูกรอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล สิบห้าปี จะเกิดการร้ายแรง จะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศ ไฟจะลงมาจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชนให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ดู ดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือไม่ ดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาล สิบห้าปี จะถือว่าเป็นการร้ายแรงหาได้ไหม ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้ว จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์นอกพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละครึ่ง สมณะชีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่ง จึงเลิกลากัน สำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก ลางบอกเหตุ ก่อนเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ท้องฟ้ามืดมิด ผิดปกติ ใบไม้จะพลิกคว่ำพลิกหงาย และดูหดหู่ สัตว์ทั้งหลาย จะไม่ปรากฏกายให้เห็น แต่ถ้ามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้าน จะเห็นมันวิ่งลุกลี้ลุกลน ผิดปกติ หรือบางตัว จะนอนน้ำตาซึม เรื่องเวลาที่แน่นอนนั้น ขอบอกตามตรงนะครับว่า ไม่ทราบ เพราะจริงๆแล้ว น่าจะเกิดตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตามที่นอสตราดามุสทำนายเอาไว้ แต่เมื่อดูจากเหตุการณ์ในปัจจุบันแล้ว ภัยธรรมชาติที่รุนแรง อย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในชีวิต และจากคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์ต่างๆ คิดว่า จะเกิดภายใน หนึ่งถึงสาม ปีนี้ เป็นกรรมของโลก เป็นกรรมของสัตว์โลก ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกว่า ระบบ จะเริ่มร้างมนุษย์ ปลายปี สี่เจ็ด และจะมีเหตุขึ้นมาเรื่อยๆในเรื่องร้ายๆ ด้วยระบบภัยพิบัติทางด้าน ดิน น้ำ ลม โรคระบาด และภัยพิบัติสงคราม และจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนพระจักรพรรดิลงมา ภัยพิบัติจึงล่มสลายและหมดไป ในส่วนของการเตรียมตัวรับมือภัยพิบัติครั้งใหญ่ ก่อนการเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ สิบห้า วัน โลกจะเอียงก้มหัวให้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้ น้ำแข็งจากขั้วโลกเหนือละลาย จะนำไปสู่คลื่นยักษ์ ถาโถมเข้าสู่แผ่นดิน เกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ เป็นเวลา สี่สิบเก้า วัน ในระหว่างเดือนตุลาคม ถึงพฤศจิกายน ฝนตกครั้งใหญ่ ทั่วโลก ระยะชำระล้างเป็นเวลา เจ็ด วัน ในสามวันแรก จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ ที่ทวีปเอเชีย และประเทศที่เป็นอริต่อกัน ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จะมีเรื่องของ เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ พายุถล่ม แผ่นดินแยกและแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด คลื่นยักษ์จากทะเล โรคระบาดที่สุดจะเยียวยาได้แก่ไวรัส ที่เรากำลังเจอกันทุกวันนี้ อหิวาตกโรค สายพันธุ์ใหม่ ผู้ที่ได้รับเชื้อจะเสียชีวิตทันทีภายในหกวัน คลื่นเสียงที่รุนแรง ตั้งแต่เกิดมาใช้ชีวิตยังไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อน และอดอยากขาดแคลนอาหาร การเตรียมตัวปัจจัยพื้นฐาน เพื่อทำให้ตนเองและสมาชิกในครอบครัวอยู่รอดได้ หนึ่ง คือเตรียมอาหารและน้ำดื่มไว้ที่บ้านอย่างน้อย สามถึงหก เดือน สอง เครื่องนุ่งห่มเพื่อความอบอุ่นร่างกาย ได้แก่เสื้อผ้า กระเป๋าน้ำร้อน ผ้าห่ม เพราะในช่วงเวลานั้นอากาศจะหนาวเย็นจะเยือกจับขั้วหัวใจ สาม เครื่องใช้ที่จำเป็น สี่ ที่อยู่อาศัย ห้า ยารักษาโรค หก ด่างทับทิมและคลามาย ซึ่งจำเป็นมาก เมื่อถึงช่วงนั้น ห้ามกินอาหารที่ไม่ได้ล้างด้วยด่างทับทิม เพราะจะมีเชื้อโรคและสารกัมมันตภาพรังสี ส่วนคลามายจะมีไว้เพื่อรักษาโรคทางผิวหนังที่ดูเหมือนจะยากต่อการรักษา แต่เมื่อทาคารามายแล้วจะหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ เจ็ด ยานพาหะ เช่น เรือ เสื้อชูชีพ แปด เครื่องช่วยชีวิต เก้า แสงสว่างเช่นเทียน ตะเกียงพายุ เวลานั้นท้องฟ้าจะมืดมิด เจ็ดวัน เท่ากับหนึ่งราตรี และจะมืดมิดรวมเจ็ดราตรี หรือ สี่สิบเก้า วัน ไฟฟ้าจะดับทั่วโลก สิบ เตรียมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง การดูแลตัวเองในช่วงวิกฤต หนึ่ง ห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด ใครมาเคาะประตูบ้าน ก็ห้ามเปิด ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นญาติสนิท หรือคนที่เรารู้จักก็ตาม สอง ห้ามตากฝน เพราะในฝนจะมีพิษ ทั้งเชื้อโรค และสารเคมีที่มนุษย์สร้างขึ้น สาม ห้ามลุยน้ำ หรือแช่น้ำนานๆ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องใช้ด่างทับทิมล้างทุกครั้ง สี่ ห้ามเปิดประตูต้อนรับผู้คน เพราะในช่วงนั้นประตูมิติของโลกทั้งสามภพ จะถูกเปิดเป็นครั้งแรก ผู้ไม่เชื่อเรื่องผีสางจิตวิญญาณ ก็จะได้เห็นคนที่มาเยือน อาจเป็นผีเปรต ผีขโมย ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา จำแลงมาก็เป็นได้ และห้ามอยากรู้อยากเห็นโดยเด็ดขาด ห้า ห้ามกินเนื้อสัตว์ทุกชนิด หก ห้ามกินผักที่ยังไม่ได้แช่ด่างทับทิม เจ็ด ฝึกการกินน้อยถ่ายน้อย แปด ระวังอากาศที่หนาวเย็น เก้า ระวังสัตว์ร้าย สัตว์มีพิษ เช่น งูพิษ จระเข้ และ สิบ ห้ามอยู่ตึกสูงเกินสามชั้น เพราะตึกสูงเกินสามชั้น จะพังทลายราบเป็นหน้ากลอง ในส่วนของการเตรียมจิตวิญญาณ ครูบาอาจารย์ท่านว่า ควรชำระกรรมให้เบาบาง โดยหยุดโลภ โกรธ หลง ทำจิตใจให้สงบ เบิกบาน เพราะวันนั้นจะมีผู้ที่เส้นเลือดโลหิตสมองแตก เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เพราะเสียงที่ดังกึกก้อง ไปกระตุ้นเส้นเลือดในสมองให้แตก ดังนั้นต้องปล่อยวาง ทำจิตให้เป็นบวก จะช่วยได้มาก ควรมีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ ฝึกการละวาง มีสติรู้ตัวตลอดเวลา ฝึกการทำโทษกรรม ขออภัยต่อเจ้ากรรมนายเวร หรือผู้ที่เราล่วงละเมิด โลกจะไม่สลาย พระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอด ห้าพัน ปี ทรงตรัสชี้ว่า เขตประเทศต่อไปนี้ จะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก จะสามารถทรงพระพุทธศาสนาตลอด ห้าพัน ปี นี่หมายถึงประเทศไทย ถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้น คนไทยจะมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนามากขึ้น แต่เมื่อเห็นการสูญเสีย ความตายเกิดขึ้น ความทุกข์ก็เกิดขึ้น จิตใจก็เริ่มเป็นกุศล เวลานั้นบรรดาพุทธศาสนิกชน ก็จะมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนามากขึ้น เพราะกลัวตาย สำหรับท่านนักปฏิบัติที่เจริญสมาธิจิต ก็จะเร่งรัดตัวเอง กำลังใจก็จะมีสมาธิ ในที่สุด อภิญญาก็จะเกิด ในเมื่ออภิญญาเกิด ก็จะเอามาช่วยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ให้มีความสุข ปลอดภัย ข้าพเจ้า น้อมกราบคติธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งขอพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ